ลิเวอร์พูลสามารถทำแต้มทิ้งช่องว่างหนีอาร์เซนอลเพิ่มขึ้น หากเอาชนะเอเวอร์ตันได้ในเกมกลางสัปดาห์นี้ และน่าจะการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบสุดๆบนเส้นทางลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและมีโอกาสขยายช่องว่างบนตารางคะแนนให้กว้างขึ้นไปอีก หากพวกเขาสามารถชนะเอเวอร์ตันได้ในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์กลางสัปดาห์นี้ พอเมอร์สันตำนานแข้งอาร์เซนอลครับออกมาฟันธงว่าหากหงแดงสามารถนำห่างถึง 9 แต้มหลังเกมนี้ตำแหน่งแชมป์จะการันตีได้อย่างแน่นอน ทางด้านพอเมอร์สันนั้นเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบสุดๆครับหากพวกเขาเอาชนะเอเวอร์ตันในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้วันพุธนี้ เมอร์สันนั้นฟันธงว่าหากหงแดงเก็บ 3 แต้มได้จากเกมนี้ จะขยายช่องว่างเป็น 9 แต้มเต็ม แทบจะเป็นการการันตีแชมป์ได้เลย เพราะคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลจะเจอแรงกดดันมหาศาล หงแดงต้องเจอกับความผิดหวังครั้งใหญ่หลังบุกไปพ่ายพีมัตตกรอบ FA คัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ความหวังในการคว้าแชมป์ FA คัพต้องจบลงครับ โดยอาร์เนอร์ได้เปลี่ยนผู้เล่นลงสนามเยอะครับ เนื่องจากต้องลงเล่นถึง 3 เกมใน 1 สัปดาห์ ทำให้ความสนใจหลังจากนี้จะกลับมาที่เกมพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง เนื่องจากลิเวอร์พูลมีเกมที่ต้องลงเล่นมากกว่าเดิมกับเอเวอร์ตันที่ถูกเลื่อนมาจากปลายปีที่แล้ว ปัจจุบันทีมของกุนซือชาวดัตช์มีแต้มนำอาร์เซนอลรองจ่าฝูงอยู่ 6 คะแนน หากชนะได้ก็จะทำให้พวกเขาขึ้นนำเป็น 9 แต้ม เมื่อฤดูกาลนั้นใกล้จะจบลง และพอเมอร์สันเชื่อว่าช่องว่างนั้นใหญ่เกินไปที่ปืนใหญ่จะแซงได้ โดยคำสัมภาษณ์ของเมอร์สันครับกล่าวกับเมโทรสปอร์ตว่าอาร์เซนอลเหลืออีก 2 ถ้วยที่ต้องลุ้นแชมป์หนึ่งในนั้นคือพรีเมียร์ลีกซึ่งอาจจะต้องจบลงภายในวันพุธนี้ในความเห็นของผม หากลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตันพวกเขาจะทิ้งห่างถึง 9 แต้มจากเกมที่เหลือราว 14 นัด พวกเขาจะต้องแพ้ถึง 4 นัด ซึ่งผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ นาลิเวอร์พูลครับตั้งเป้าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 2 ให้ได้ จะเป็นการเพิ่มแชมป์จากสมัยที่ทำได้เมื่อปี 2020 ภายใต้การคุมทัพของเจอร์เก้นคล็อปและปัจจุบันยังคงมีลุ้นคว้าอีก 2 ถ้วยรางวัลครับหลังจากผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศคาราบาวคัพเมื่อสัปดาห์ก่อน และเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในขณะเดียวกันอาร์เซนอลก็กำลังพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการจบอันดับที่ 2 เป็นครั้งที่ 3 ติดต่อกัน